สวัสดีครับในคลิปนี้ครับผมจะมาแจกเกมนะครับเป็นเกมบวกเลขหลักหน่วยนะครับ อาจจะเป็นเกมด้วยนะครับแล้วก็เป็นสื่อการสอนให้ คุณครูหรือพ่อแม่ผู้ปกครองได้เล่นกับลูกกับหลานนะครับหรือว่า คุณครูเนี่ยเอาไปสอนในห้องเรียนนะครับเอาไปเล่นเกมในห้องเรียน วิธีการใช้งานอ่ะก็โหลดไฟล์ที่ผมให้ไปครับแล้วก็เข้าคำว่า dist นะครับ dist ครับ dist แล้วก็เปิดคำว่า main ครับ ดับเบิลคลิกได้เลยครับ พอดับเบิลคลิกแล้วเนี่ย จะได้ตัวเกมมาครับ ตัวเกมก็เล่นง่ายๆครับ ก็ บวกเลขแล้วก็มีทีมหนึ่งทีมสองครับทีม A ทีม B ครับ แย่งกันตอบนะครับ ตรงนี้สามารถลดเสียงได้นะครับ เสียงเพลง นะครับ ถ้าตอบถูกเนี่ย สมมติว่าทีม A ตอบถูกเนี่ยก็จะมีคะแนนขึ้นนะครับ แล้วก็มีเสียงด้วยว่าถูก นะครับ ถ้าตอบผิดก็จะมีเสียงผิดครับ อย่างนี้ครับ สมมติว่าทีม B ตอบนะครับ มีประมาณนี้เลย ถ้าสนใจเนี่ยก็เข้าไปโหลดฟรีได้ครับ ที่ใต้ล่างคลิปครับผมทำลิงก์โหลดให้ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คนไหนที่อยากจะให้ผมเขียนเกมอะไร ทำแบบไหน ก็สามารถมาจ้างกันได้ หรือว่าอยากให้ผมเขียนฟรีๆก็ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ทิ้งท้ายครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับว่าผมรับจ้างเขียนโปรแกรมนะครับ